รายการ KEMREX พาไปดู วันนี้เราพามาพบกับ partner หนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราภาคภูมิใจกับ partner ท่านนี้มาก งานที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเนียบมาก แล้วก็สวยงามมาก ต้องบอกว่าลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยชมกลับมาแล้วหาเรามากเลยว่า partner เจ้านี้ทำงานได้สุดยอดมากเขาภูมิใจมากกับงานที่ผลงานที่เขาได้นะครับต้องบอกว่าวันนี้เราพาไปดูกับ Napat39 วันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง ซี อี โอ ของ Napat39 เลยนะครับคุณแชมป์ Napat39 ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่าพาไปดูกันเลยไป สวัสดีครับคุณแชมป์โอ้เรามาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่ซัน
ต้องบอกว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ
ครับ <laughs> เจอกันบ่อย
โอ้เราเจอกันบ่อย ปกติผมไม่เคยได้มาดูหน้างานจริง
ครับ
กับคุณแชมป์เลยปกติเป็นทีมงานของผม แต่วันนี้เรามาเข้ามาดูงานพิเศษพิเศษดีกว่า
ใช่ครับ
ผมอยากให้คุณแชมป์แนะนำนิดนึงว่า Napat39 คือทำอะไรบ้าง แล้วก็มี product อะไรบ้าง
Napat39 ของเรานะครับเป็น Outdoor Living Space ก็คือการเพิ่มพื้นที่ภายนอกคอนเซปต์ของงานเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากงานหลังคาโรงรถกันศาสตร์แล้วก็มาเป็นงานระเบียงไม้ระแนงบังตาพวกนี้ประกอบกันมันก็เป็น solution ที่เป็น Outdoor Living
ทางคุณแชมป์ดีไซน์ให้ด้วยช่วยออกแบบแล้วก็มี
ดีไซน์
creative แบบไหนบ้างดีกว่า
เอ่อเรามีดีไซเนอร์ช่วยออกแบบให้ลูกค้างานก็จะเป็นงานที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนเดียวกับตัวบ้านนะคืรับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราพยายามเลือกวัสดุที่มีความทนแดดทนฝนเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราและดูแลรักษาง่าย
อ ม พาผมไปดูหน่อยได้ไหมว่าแบบหน้างานจริงเป็นยังไงบ้าง และที่เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ได้เลยครับไปดูที่นี่ก่อนเลย
ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ได้ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ outdoor living ที่เชื่อมต่อจากภายในนะครับสู่ภายนอกด้วยหลังคาที่เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของเราพื้นระเบียงไม้ก็ระแนงบางตาบางส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างงานที่เราออกแบบให้กับลูกค้าหลังนี้ครับผม
อืม ถ้าลูกค้าอยากจะทำหน้าตาแบบเนี้ย
อือฮึ
จะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องเตรียมยังไงบ้าง
สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คือว่าต้องบอกโจทย์เรานิดนึงว่าอยากจะใช้พื้นที่ประมาณไหนอย่างเช่นที่นี่เดิมทีตรงนี้เป็นสวน
อ่า
แล้วก็มีประตูออกมาจากตัวห้องภายในได้นะครับมีหน้าต่างลูกค้าก็จะบอกว่าอยากได้พื้นที่ที่ออกมาใช้งานข้างนอกให้มันดูเข้ากับตัวบ้านประมาณนี้ที่เหลือเราก็เป็นหน้าที่ของ Napat39 ที่จะดีไซน์งานให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็มีผู้ออกแบบแล้วก็ประสบการณ์ของเราจากการทำงานเราก็เลือกวัสดุที่เหมาะสมดูแลรักษาง่ายเพราะงานต่อเติมที่เป็นภายนอกแบบนี้ครับวัสดุแต่ละงานเนี่ยมันต้องทนแดดทนฝนดูแลรักษาง่ายครับผม
อย่างถ้าสมมติลูกค้าอยากจะเริ่มต้นทำจากทาง
ครับ
Napat39 ต้องเริ่มยังไงบ้าง ปรึกษายังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นนะครับจากครั้งแรกก็ติดต่อมาทางช่องทางที่เรามีได้เลยแล้วก็ส่งรูปพื้นที่เข้ามาให้ดูว่าอยากทำอะไรบ้างเราจะมีบริการสำรวจหน้างานซึ่งเราจะมอบให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นรูป ทรี ดี นะครับที่เราสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วก็ราคานะครับนี่คือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองเราก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการการพูดคุยและการปรับแบบนิดนึงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบตาม
อืม
requirement ที่ลูกค้าต้องการให้เป็นอันแรกก่อนและอันที่สองเนี่ยเราก็เริ่มใส่ไอเดียเข้าไปแชร์กันกับลูกค้าอยากให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยกันเราก็ปรับอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยแนะนำว่าพื้นควรเป็นแบบไหนหลังคาควรเป็นโป่งหรือสายระแนงแบบไหนนะสุดท้ายเราก็มา final กันที่แบบแล้วก็มาดูกันที่ราคาจบปุ๊บเราก็เข้าสู่กระบวนการการติดตั้ง
อย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถ้าพื้นที่ประมาณนี้
หลังนี้ครับพื้นที่รวมประมาณมันมีจะมีส่วนของหลังคาจอดรถด้วยหลังนี้เราใช้เวลาประมาณสักยี่สิบวันก็จะประกอบด้วยงานเสาเข็มงานโครงสร้างแล้วก็งาน finishing ต่างๆนานานะครับซึ่งเป็นงานระบบแห้งเกือบทั้งหมดจะเห็นว่าพื้นที่รอบๆบ้านบริเวณนี้ครับก่อนที่เราจะรับมอบพื้นที่มาแล้วส่งมอบพื้นที่คืนกลับไป
อืม
มีส่วนความเสียหายน้อยมากอันนี้เราถือว่าเราภูมิใจกับวิธีการนี้มาก บริเวณนี้จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ outdoor living นะครับเริ่มต้นจากตัวเสาเข็ม
อ๋อ
เราเลือกใช้เสาเข็มเหล็กซีรีส์ดียาวเท่าตัวบ้าน สิบแปด เมตร ถ้าจำไม่ผิด
โห
ดังนั้นบริเวณนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่ทรุดแล้ว แล้วก็เราก็ขึ้นโครงสร้างด้วยเหล็ก
อืม
beam รู้สึกเป็น wide flange แล้วก็
อ๋อ
galvanize อีกชุดหนึ่ง
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปผมแทบไม่รู้เลยนะผมยังคิดว่าเป็นคอนกรีตด้วยซ้ำเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
พอเราปิดผิวเดี๋ยวนี้มันแทบจะเรียกว่า feeling เหมือนงานคอนกรีตปกติเลย
ครับ คือจริงๆอ่ะเราอยากจะนำเสนอว่าพื้นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ของ เอส ซี จี ตัวนี้ถ้าเราทำโครงเหล็กที่แน่นหนาเนี่ยครับการเดินเนี่ยไม่ต่างจากคอนกรีตเลยโครงสร้างตัวพื้นตัวหลังคาก็เหมือนกันทั้งหมดก็เป็นเหล็ก
อืม
galvanize หมดเพราะว่าเราเป็นงานที่ outdoor เราก็อยากให้เขาดูแลรักษาง่ายส่วนตัวหลังคาที่เป็นเซต outdoor ตัวนี้ครับก็เราก็ดีไซน์ตัวฝ้าลายไม้ให้เป็นวัสดุเป็นดับเบิลยู
อืม
พี ซี แล้วเราก็เพิ่มตัวกิมมิคเล็กน้อยด้วยการใช้โซ่ระบายน้ำ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงหลังคาหน้าบ้านกันดีกว่า
ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหลังคาแทบจะเป็น signature ของนภัสเราแล้วนะครับเราจะเรียกว่าเป็นหลังคา
อืม
Nature Lux Nature Lux ก็คือเป็นหลังคาที่มีฝ้าลายไม้เราก็มีฝ้าให้เลือกอยู่ สองสาม รูปแบบนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษกว่า Nature Lux ปกตินิดนึงเราจะดีไซน์ให้หลังคาตัวนี้ครับถ้ามองจากภายนอกเนี่ยมันจะซ่อน slope พี่สัน
อืม
มองมันเป็นเส้นตรงเลยเหมือน beam เลยแล้วเราก็ออกแบบตัวเสาเองให้มันดูมีความหนามากขึ้นมากกว่าเสาโรงรถทั่วไปพี่สันเราจะเห็นว่ามี detail ในการ drop ฝ้าลงมานิดนึงเพื่อที่จะเชื่อมความเป็นฝ้าลายไม้ขึ้นหาตัวเชิงชายที่เป็นตัวซ่อน slope ของเราซึ่งเป็นเชิงชายแบบ
อืม
C Channel มันก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามีมิติความลึกของชั้นไม้งานติดตั้งของ Napat39 รับประกันงานติดตั้งหนึ่งปีตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูแลลูกค้าตลอดมีอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับก็จะมีค่าบริการดูแลหลังการขายนิดหน่อย
เราต้องบอกก่อนนะครับว่าการออกแบบ Garden Design ภายนอกเนี่ยโครงสร้างภายนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
เราออกแบบให้รองรับสภาวะที่แย่ที่สุดไว้แล้วส่วนหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าการดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องฝากไว้สำหรับใครที่กำลังจะทำแล้วก็ต้องการที่จะหาทีมงานดีๆ
ก็พอ
ที่จะดูแลเรื่องหลังคา
ครับ
Garden Area หรือแม้กระทั่งงานต่อเติมบางส่วน
ครับ
ใครนะครับที่อยากติดต่อนภัสสามสิบเก้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นภัสสามสิบเก้าอยากฝากอะไรไหมครับ
ก็อยากจะฝากงาน Outdoor Living นะครับ เป็นงานที่เห็นจากภายนอกเป็น first impression สิ่งแรกที่เห็นมันก็ควรที่จะสวยงามเพราะว่าการใช้งานไปคู่กัน สนใจก็ติดต่อนภัสสามสิบเก้า ได้ตามช่องทาง Line at Napat สามสิบเก้า Facebook นภัสสามสิบเก้า Outdoor Living Space หรือ TikTok นภัสสามสิบเก้า
งั้นผมฝากไว้ว่าครั้งหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนนะครับหรือเราจะพาไปดูนภัสสามสิบเก้าใน อี พี อื่น เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลย ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ใครดูจบแล้วนะยังไม่ได้เนี่ยยังไม่ปิดนะทางนภัสสามสิบเก้าเขามีส่วนลดพิเศษผมรบกวนขอทางนี้หน่อย
เกิดว่ามาจากช่องทางนี้นะครับ เราก็จะมอบส่วนลดพิเศษหนึ่งอันดับแรกเลย ส่วนลดค่าสำรวจหน้างานให้ และสุดท้ายแล้วก็มีส่วนลดยอดรวมให้อีกครั้งหนึ่งในเมื่อเราสรุปราคากับแบบแล้วนะครับ
อย่าลืมติดตามนะครับรายการพาไปดูนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจเข็มเหล็กเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนเรานะครับ iCare อุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุนะครับใครต้องการอุปกรณ์สำหรับไม้ค้ำวีลแชร์หรืออุปกรณ์อื่นๆสำหรับผู้สูงอายุสามารถติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับ iCare